สวัสดีครับคุณครูครับผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต3กับช่วยครูคิดคิดช่วยครูครับ คุณครูคงจะมีปัญหาในเรื่องของการสอนนักเรียนให้ออกเสียงภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่ง เทคนิคต่อไปนี้นะครับลองเอามาใช้กับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษดูนะครับ Google นะครับได้มีบริการในการสืบค้นโดยการออกเสียงนะครับ เพียงคุณครูเอาเมาส์ไปคลิกที่รูปไมโครโฟนนะครับ ตรงช่องสืบค้นนะครับแล้วลองออกเสียงภาษาอังกฤษดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ Book เห็นไหมครับถ้าคุณครูออกเสียง หรือสำเนียงใกล้เคียงเสียงเจ้าของภาษานะครับ ก็จะค้น คำว่า book นะครับได้ถูกต้องนะครับลองอีกคำหนึ่งนะครับ love เห็นไหมครับ
Here are some matching pictures.
ถ้าเราออกเสียงถูก นะครับหรือออกสำเนียงใกล้เคียงเจ้าของภาษานะครับ Google ก็จะค้นหาคำว่า love ถูกต้องนะครับ อีกคำหนึ่งนะครับ learning learning
Here is some information about London. London, England's capital, set on the River Thames, is a 21st century city with history stretching back to Roman times.
อันนี้ผมออก เสียงไม่ถูกต้องครับ เอาใหม่นะครับ learning ถูกต้องแล้วนะครับ ครับช่วยครูคิดคิดช่วยครูนะครับนำเทคนิคง่ายๆในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับหรือการผลิตสื่อต่างๆมานำเสนอเป็นประจำนะครับกับเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต3จากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ